เลตตี้มาแล้วสุรวิทย์เลตตี้มาแล้ว เลตตี้มาแล้ว เลตตี้มาแล้วสุรวิทย์เลตตี้มาแล้ว ไอ้ไม่ให้กูเปิดเปไดอารี่ก่อนอ่ะ เลตตี้มาแล้วสุรวิทย์ เต้าองอีกแล้วอ่ะ ไอ้สุลต่านโจองนี่ออกจังเลย เมียว เห็นไหมลองเมียวเมียวลองเรียกเมียวเมียวเดี๋ยวก็มา มาแล้วสุรวิทย์มาแล้วมาแล้ว
กูแล้วกูกดปุ่มไปเจ็ดรอบแล้วหกรอบ
อ้าวแม่งไอ้เหี้ยแพ็คคู่เฉย อะไรวะ โอ้ย เอาโอ้สิบพอยแรกด้วย ค่าตัวเมียมึงแม่ง เอาเหี้ยมันตีแรกกูเกลือแล้วไอ้สัตว์ เฮ้ย เฮ้ยมันตีที่สองกูก็เกลือ ไอ้เหี้ยมันตีสุดท้ายแล้วสุรวิทย์
ไป กูจะกดสุ่มต่อไป
มันตีสุดท้ายแล้วสุรวิทย์ ไอ้เหี้ยเกลือ กูให้ค่าเมียมึงแค่ร้อยห้าสิบแล้วแม่งก็ไม่ออกด้วยไอ้เหี้ย โอ้ เมียมึงไม่ออกอ่ะสุรวิทย์ กูใจดีกูแถมให้มึงอีกเมียมึงอีกห้าสิบอ่ะ โอ้ยเหี้ยไม่ออกด้วย หมดตื่นละ <laughs> เมียมึงล่อกูล้มละลายแล้วสุรวิทย์ ไอ้เหี้ยไม่ออกสักใบเลย
世紀のお台場を走れタンクが勝ち負けのないゲームでもうつむきはしないさ。